เป็นครั้งแรกที่มานะคะ แต่จริงๆตั้งใจตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนมีนานะคะ เนื่องจากตอนนั้นไปปฏิบัติธรรมที่เขาใหญ่ โครงการสมาธิกลั่นใจเป็นสุข7วันนะคะ ซึ่งที่นั่นก็จะมีสกู๊ปนะคะวิดีโอฉายให้ดูนะคะ กลั่นใจไปต้อนรับพระธรรมยาตรานะคะ รู้สึกแบบปลื้มเลยค่ะ แค่เห็นตรงนั้นพลอยก็ร้องไห้แล้วค่ะ เราก็ตั้งใจเลยนะคะ ว่าปีนี้ยังไงต้องมาให้ได้เลยค่ะ
คือตอนที่ดูวิดีโอเราก็ปลื้มแล้วนะ เราก็รู้สึกตื้นตันใจ เรามีความรู้สึกว่าตื่นเต้นสำหรับวันนี้ที่เราจะได้เจอโอกาสนั้นจริงๆ เจอจริงๆที่ไม่ได้ดูผ่านจากวิดีโออะค่ะ มันตื่นเต้นจริงๆค่ะ มันปลื้มใจจริงๆ แล้วก็เหมือนมีความรู้สึกว่าตัวเองมีบุญมากที่ได้มาร่วมพิธี ในวันนี้ค่ะ พอได้เข้ามาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์อันนี้ค่ะ ปลื้มใจมาก ดีใจมาก ตื้นตันใจมาก น้ำตาจะไหล
เวลาที่พระท่านเดินผ่านเราก็จะเติมดอกไม้นะคะ แล้วก็ในระหว่างทางที่เราไม่ได้เติมดอกไม้เราก็จะสาธุไปด้วย เราก็ทำสมาธิของเราไปด้วย นึกถึงองค์พระข้างใน มีคำว่าสาธุอย่างเงี้ยค่ะ ไปด้วยก็เหมือนเราเอาสติกลับมาอยู่ที่ตัวเราด้วยคำพูดคำนี้
ตอนนั้นคือตั้งใจโปรยดอกไม้อย่างเดียวเลยค่ะ โปรยให้ท่านเดินนะคะ ให้ท่านเดินให้สบายที่สุด ให้งดงามที่สุดเลยนะคะ แล้วใจมันรู้สึกปิติมากๆเลย พระที่ท่านเดินมาด้วยความสำรวม มีความงดงาม บางรูปท่านก็เดินกำหนดบริกรรมสัมมาอรหัง ยิ่งเราสาธุสาธุตลอดที่ท่านเดินมานะคะ พลอยก็น้ำตาไม่อยู่คือร้องไห้ค่ะ แล้วก็ท่านมาเป็นพันรูปนะคะ โอกาสที่เราจะได้ต้อนรับพระสงฆ์เยอะๆอย่างนี้นะคะ เป็นโอกาสที่น้อยมากๆเลย รู้สึกว่าตัวเองโชคดีตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองมีบุญมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาต้อนรับธรรมยาตราครั้งนี้ค่ะ
ขอบคุณที่หลวงพ่อนะคะ มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ได้มาฝึกกายฝึกใจทำให้ใจหยุดนิ่งนะคะ แล้วก็ได้มาร่วมพิธีที่จะช่วยในการสืบทอดพระพุทธศาสนาไปด้วยกันค่ะ
คือที่หลวงพ่อสร้างมาทุกอย่างอะค่ะ เข้ามาเราถึงจะรับรู้ได้ว่า ท่านให้อะไรเราบ้าง คือต้องเข้ามาศึกษาจริงๆ เข้ามาปฏิบัติจริงๆค่ะ จะรับรู้ได้เองว่าที่ท่านทำไปอะ เพื่อทุกๆคน
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่หลวงพ่อนะคะจัดให้มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ทั้งได้มาปฏิบัติธรรมในโครงการสมาธิกลั่นใจให้เป็นสุข ทั้งได้ไปต้อนรับพระสงฆ์เป็นพันรูปนะคะ ตรงนี้ซึ่งรู้สึกว่าเป็นขวัญกำลังใจ เราก็รู้สึกว่าตัวเองมีบุญมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมโครงการนี้ แล้วก็อยากจะให้มีทุกปีเลยค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปต้อนรับธรรมยาตราที่อื่นด้วยค่ะ รู้สึกปลื้มมากๆค่ะ